ความงามริมฝั่งโขงคงจะเหลือไว้เพียงตำนานอดีตให้เล่าขานถ้ามีการสร้างเขื่อนปากแบง เขื่อนปากแบงจะกั้นแม่น้ำโขงในประเทศลาว หัวงานเขื่อนตั้งอยู่บ้านปากเงย เมืองปากแบง แขวงอุดมไซ ซึ่งอยู่ท้ายน้ำจากอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ไปไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งข้อมูลเดิมระบุว่า ระดับกักเก็บน้ำของเขื่อน อาจทำให้น้ำท่วมมาถึงบริเวณท่าผาถ่าน อำเภอเชียงของ การก่อสร้างโดยบริษัทต้าถัง อินเตอร์เนชั่นแนล กรุ๊ป ของประเทศจีน เป็นผู้พัฒนาโครงการ และได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลลาว ในเดือนสิงหาคม ปี สองพันเจ็ด เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการประชุมร่วมระหว่างรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและเหมืองแร่ และตัวแทนสถานทูตจีน เพื่อพิจารณาและทบทวนแบบของเขื่อน โดยจะผลิตไฟฟ้า เก้าร้อยสิบสอง เมกะวัตต์ ส่งขายให้กับการไฟฟ้าแห่งผลิตของประเทศไทย
ไหลลงไหลลง ไหลลงมาจากเทือกภู
ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากเขื่อนปากแบง หนึ่ง ผลกระทบน้ำท่วมขังในพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำในเขตไทย สอง น้ำท่วมขังในพื้นที่ถาวร สาม ผลกระทบต่อประมงและพันธุ์ปลาแม่น้ำโขง สี่ สูญเสียความหลากหลายทางระบบนิเวศ ห้า เขื่อนจะปิดกั้นเส้นทางเดินเรือและเส้นทางท่องเที่ยวสำคัญ หก การเคลื่อนย้ายอพยพแรงงานข้ามมายังประเทศไทยมากขึ้น
ลาวเขมรเวียดนาม กำเนิดวิถี
จากการจัดเสวนา เรื่องข้อกังวลต่อผลกระทบข้ามพรมแดนกรณีสร้างเขื่อนปากแบงมีมติที่ประชุมดังนี้ หนึ่ง ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนปากแบงทั้งในระดับตำบล และในระดับอำเภอ สอง แนวทางการรับมือของการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำที่ขึ้นลงผิดปกติ สาม ให้หน่วยงานหรือบริษัทที่สร้างเขื่อนชดเชยค่าเสียหายที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบหรือแสดงความรับผิดชอบต่อการสร้างเขื่อน
ยาตราทั่วล่าฟ้าห่มดิน กับการเดินทางที่ไม่มีสุดสิ้น น้ำโขงของแผ่นดิน ฉันได้ยินเธอร้องไห้